มาเที่ยวบ้านสวนนะคะ สิอุ๊ยเห็นควันไหมสิ่งที่ต้องพกมาเลยก็คือ เอสชัวโกโก้ค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นมาก ตื่นเช้ามาก็ต้องชง นี่ หนึ่งซองชงร้อนเลยด้วยแก้วเก็บความร้อนเพราะว่าจะได้จิบยาวๆหลายๆชั่วโมงหน่อย นี่นะคะ เอสชัวโกโก้นะคะก็จะมีสารสกัด ส้มซัตสึมะนะคะอย่างที่เคยกล่าวไปแล้ว ว่าเขาจะช่วยตะกุยไขมันหน้าท้องช่องท้องแต่ว่าก็ต้อง ดื่มเป็นประจำด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขยับเขยื้อนร่างกายด้วยไม่ใช่ดื่มแล้วก็นอนติดเก้าอี้ติดเตียงไปอย่างนี้ไม่ใช่ เรามีตัวช่วยแล้วเราก็ต้องช่วยตัวช่วยของเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอร่อยมากดื่มได้เรื่อยๆดื่มได้ทั้งวัน <laughs> จะเอาไปปั่นก็ได้นะคะปั่นก็อร่อยมาก ปั่นแล้วใส่ท็อปปิ้งนิดนึงอะที่เราชอบเยลลี่อะไรว่าไป แต่ถ้าแบบอยากจะเคร่งครัดเลยอะ ก็เอสชัวโกโก้อย่างเดียว ปิดไว้นี่แก้วเก็บความร้อนเลิศนี่คือลุงเออยากกินหันมามองเป็นระยะ ใครชอบดื่มร้อนนะแนะนำแก้วนี้แล้วก็เอสชัวโกโก้เลย ดีมากจริงๆจิบไปเรื่อยๆนะจ๊ะ